อ่าวันนี้เป็นวันโชว์ของอ่าอ่าทำใหม่หมดเลยโคมฟงโคมไฟระบบไฟทำใหม่หมด
ใช่
นี่ดูดิโต๊ะยาวมากจริงอ่า
เออยาวมากค่ะทุกคน happy
ต้นไม้พวกนี้มาไว้ในบ้านผมทำไม
ไม่ต้องสืบนะจ๊ะ
เพราะเมียชอบถ่ายรูป
เดี๋ยวก็จะได้เห็นแม่นอนเกลือกกลิ้งแถวนี้ลงในไอจีจ้ะ
ช่วยคลอดก่อนด้วยนะเพื่อการถ่ายทำคลิปกันเองให้พวกคุณดูเนี่ยเออเข้าใจ
อ่
นี่
ยัง
าใช่ไหม
มันลงทุนเนี่ย
ลงทุนหลายล้านนะ
มาก
มันลงทุนเนี่ยคุณเข้าใจป่ะ ฮัลโหลครับกันเลยครับ
พอเองค่ะ
อ่าวันนี้เป็นวันโชว์ของอ่าอ่า
<laughs>
ตึกของเรามีอยู่สองตึกอย่างที่คุณเคยได้เห็นกันไปแล้วเอางี้เล่าคร่าวๆคือผมทำบ้านได้เห็นไปในคลิปเมื่อประมาณสักเกือบเดือนก่อนปกติเราจะปรึกษาอาจารย์พินนะนั่นคืออาจารย์พิน
Pinterest
และอาจารย์กูคือ แม่งพังพูดเลยเออคราวนี้เราก็เลยให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำให้จริงๆเป็นการปรึกษา
Google
Interior Design อ่ะระดับโลกอ่ะอ่ะโลกนี้โลกหน้า
เฮ้ยโลกนี้แหละ
<laughs> แล้วแต่ โลกนี้แหละแล้วเขายืนฟังอยู่ข้างๆ <laughs> อันนี้พี่
<laughs> สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคนี่คือคนที่เป็นเจ้าของผลงานบ้าน
สวัสดีครับ
นี่พี่
หลังนี้
นี
เอนะ
อ่า
่
คะ
ทำเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกว่าผมกับพลอยได้แอปพรูฟทุกอย่างแล้วเห็นแล้วซึ่งประทับใจมากคุณจะได้เห็นไปพร้อมเราว่าตอนนี้บ้านหลังนี้ซึ่งเดิมเป็นบ้านที่มันก็บ้านปกติอะ
ใช่ค่ะ
living room
อ่า
อ่าห้องกินข้าวและเป็นโซนห้องหมาที่คุณเห็นตอนนี้ได้แปลงสภาพไปแล้วอ่า
ห้องครัว เปลี่ยนแปลงอย่างมาก
เล่าซิมันเป็นยังไงฮะเล่าก่อนคร่าวๆ
จริงๆอ่ะอย่างที่โจทย์มาตั้งแต่แรกเลยก็คือตรงเนี้ยเป็นห้องหมาเนาะ
ใช่ฮะ
เออ
เราก็อยากทำให้เฮ้ยทำยังไงให้เวลาเพื่อนๆมาเนี่ย มันมีความต่อเนื่องแล้วไม่ใช่เป็นห้องหมาอย่างเดียวเราต้อนรับเพื่อนได้ด้วย
อ่
อ่า
แล้วเราเปลี่ยน
า
circulation ใหม่เราเปลี่ยนทางเข้าใหม่
circulation แปลว่าอะไรก่อน
ทิศทางการสัญจร
สุด
อ่
นี่ทางการสัญ
ยอดเอ้
า
จรทางเข้าทางเข้า
ศัพท์เทคนิค
วิธีการเข้าถึงอ่
อ่
อ่าฮะ
าป
า
เออ
กติเราจะเข้านี่ไปเลยตรงๆเข้า
อันนี้คือจริงๆแล้วเราเข้าหลักคือตรงนี้
living room ถูกไหม
ใช
ครับ
ตอนนี้เราโมเป็นห้องปาร์ตี้แล้วอ่า
่
อ่ะไป
เข้าไปดูพร้อมกันเลย
มา
อ่ะ
ค่ะ ไปค่ะ
เชิญครับคุณเอครับผม
เชิญครับ
เชิญครับคุณพลอยครับ
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
คุณเอครับเชิญฮะ
ค่
ครับ
อ่า
อ่
ะ
อ่าคลิปนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่เอเป็นพิธีกรเลยผมจะได้ไม่ต้องทำงาน
า โอ้โหมา
ฮะห้องน้องหมา
อ่า
กลาย
เปลี่ยนเป็น
ห้องน้องหมา
มาเป็นอ่า
โซนนี้แล้ว
อ่า
โซนนี้เป็นยังไงครับคุณเอครับ
จริงๆตรงนี้เราอยากให้รู้สึกแบบ welcome เพื่อนก่อน
ครับ
นะเป็นพื้นที่นั่งพักคอยนั่ง
อ่า
อืม
เล่นๆและอีกในหนึ่งเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนอิริยาบถจากไปปาร์ตี้ข้างในอยากจะมานั่งแบบเมาเพื่อนดินทาเพื่อินมา
นั่งเล่น อ่าช ว
อ่า
ข้างนอก
ๆ นั่งเมาเพื่อนด้วยเหรอ
ไม่
ให้เห็นว่าโซนนี้เป็น signature ของบ้านเพราะโซฟาสี
แดงค่
อ่า
แม่นี่ตามคอนเซ็ปต์เพราะว่าจริงๆโจทย์ที่ให้พี่เอไปคือว่าทำยังไงก็ได้ให้ที่นี่เป็นที่รับแขกตึกใหญ่จะได้เอาไว้เลี้ยงลูกเลย
ะ เออ
แล้วอยู่อยู่กันเอง
เลี้ยง baby
อยู่กันเองเลยเวลามีแขก
ถูกไหมอ่า
เงียบๆอืม
มาเพื่อนกันเพื่อนพลอยจะมาที่นี่อ่ะปาร์ตี้สังสรรค์ประชุมงานก็ที่นี่ทั้งหมดเลย
จัดให้เต็มที่
จะเสียงดังอยู่ตรงนี้ไป
ใช
ใช่
นะ
่
อ่าก็เลยขอแบบให้มันมีความเป็นตัวเองซะหน่อยบ้านนี้ชอบสีแดงและโทนที่เป็นแบบโทน
แยกโซน เออ
safe zone ของผมก็คือขาวและดำอันนี้พี่เอเป็นคนเลือกทั้งหมดเลยนะ
เออเลือกทั้งหมด
คือผมกับพลอยอ่ะบอกคอนเซปต์ บอกงบประมาณ
ใช่
โดย
อ่า
ค่ะ
ประมาณนะต้องบอกไว้ก่อนคือมันไม่ใช่ว่าบอกสิบบาทแล้วมันเท่ากับสิบบาทนะ
อ่า ใช่
อ่า
พอพี่เอออกแบบมาก็จะบอกว่าเฮ้ยเพิ่มนี้ไหมถ้าเพิ่มนี้จะเป็นสิบเอ็ดบาทหรือถ้าคุณรู้สึกมันแพงไปก็ลดจากงบประมาณได้
อ่า จัดสรรเอา
เอออัน
จัดได
จัดสรรเอา
นี้ปรึกษาพี่เอได้
้
อ่าฮะ
ทั้งหมดนี่คือพี่เอเลือกหมดเลยยันพวก prop ต่างๆยันกรอบรูปอ่ะจะให้เห็นว่าจากเดิมนะเดี๋ยวเราตัดภาพเดิมให้ดูนี่คือห้องน้องหมาที่มันจะแยกโดย
เออ
อ่า
partition เป็นสองโซนคือกั้นหมาเป็นสอง สองกรุ๊ปอ่ะสองฝูง
อืมอืม
นี่คือหมาฝูงแรกตอนนี้เป็นหนึ่ง
เออ
อยู่ตรงนี้อ่า
โซน
เป็นโซน
และหมาฝูงหลังที่อยู่ตรงนั้นจะเป็นหนึ่งโซนเชิญพี่เอนำไปเลยครับ
อืมโซน ไปเลยครับ
ไปค่ะ
มา
ครับ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ที่ดูมันจะไม่เหมือนกันเนาะ
นี่ เออ ครับอ่ะพี่เอนั่งได้เลยอ่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ครับเชิญฮะ
โซนเนี้ยจะออกแมนแมนคุยกันหน่อยโซนข้างหน้าก็จะเป็นแบบเมาส์มอยกับเพื่อนได้เพื่อนสาวนะอ่าสาวๆคุยกันผมอะอยากจะทำให้มีมุมอ่ะถ่ายรูปเยอะๆ
อ่า จับเข่าคุยกัน อ่าเมาท์มอยสาวๆอ่าตอบโจทย์แม่มาก
ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้ตรงนู้นถ่ายรูปได้นะสามสี่มุมนะห้องเนี้ยอย่างต่ำสามมุม
ตอบโจทย์เมียมากๆเพราะเมียชอบถ่ายรูป
เออ ไม่ต้องสืบแล้วจ้าเดี๋ยวก็จะได้เห็นแม่นอนเกลือกกลิ้งแถวนี้ลงในไอจีจ้า
ช่วยคลอดก่อนด้วย
อ่า
นะ
อ่า
ผมอยากรู้อันนี้อยากรู้จริงๆต้นไม้พวกนี้มาไว้ในบ้านผมทำไม เพื่ออะไร
ไม่เราต้อง เราต้องการให้บ้านดูมันมีความร่มรื่นแล้วก็มี
เหรอ
ที่อันนี้คือต้นหมากแดงดูก้านเขาสีแดงวะนี่
เออ
มัน
ในนี้มันมีแดงนะ
มันเป็นต้นไม้ปลอมก็ได้ไหม ไม่แต่นี่คือข้อดีในการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคือโซนเนี้ยเป็นน้องหมาหมดเลยอ่ะมันมีความ condition ของมันคือมันค่อนข้างจะแคบเนี่ยสมมติผมยืนกลางแขนอ่ะถือถือว่าแคบนะมันไม่สามารถวางโซฟาเป็นตัว L ยาวๆได้
อ่าใช่ไม่เหมาะไม่เหมาะ
แต่เราสามารถ พื้นที่เท่านี้สามารถทำให้เป็นสองโซนได้และแยกโซนกันอย่างชัดเจนและสวยงามมาก
น่า
จริงเซอร์ไพรส์
ซึ่งถ้าเป็นกันกับบอยไม่สามารถทำได้จ้ะ
จินตนาการไม่ออกเลยว่าห้องนี้จะเป็นอะไรอ่ะอยากไปดูข้างในแล้วไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปครับไปครับ
พลอยกับพี่เอนำเลยครับ
อาเชิญฮะ
มาค่ะ
นี่
อ่ามาแล้ว ยาวพอไหม
ยาวพอมากอะ
<laughs> พอไหม
ไอ้ยาวกว่านี้ก็คงไม่รู้จะยาวที่ไหนแล้วแล้วพี่เอกกระซิบบอกว่าตั้งแต่ทำบ้านทุกคนมานี่คือ
ตัวเนี้ยยาวสุด
ยาวสุดตัวแรกค่ะ
เป็นโต๊ะอาหารที่ยาวที่สุดเท่าที่พี่เอเคยออกแบบและจัดการ
และ
ใช่
ทำ
ให้
ใช่
เออ
ไม่ที่เห็นอันนี้คือเดิมคือตรงนี้มันเป็น living room
ใช
อืม
แล้วก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวแล้วถัดไปที่ครัวจะให้เห็นมัน
่
อ่า
เออ
โต๊ะเนี่ยยาวมากๆครับ
สั่งทำพิเศษอันเนี้ย
พิเศษ
เดิมเนี่ยอย่างจะบอกว่า
ตรงเนี้ย คือ
living room เราใช้แค่นี้เองนะ
ใช
ใช่เนี่ย
่
แค่ทีวีตรงเนี้ย
ถึงแค่นี้ถึงแค่นี้
โซฟาโซฟา
อ่าแต่ก่อนเนี่ยจะมีฝ้าเป็นกระจกเนาะซึ่งตอนนี้เราย้ายไปอยู่ด้านในครัวเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อให้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่เดียวกัน
อ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อ่ะนี่ครับเนี่ยทำใหม่หมดเลยโคมฟงโคมไฟระบบไฟทำใหม่หมด
อ่า ใช่
นี่ดูดิโต๊ะยาวมากจริงๆอ่า
เออยาวมากค่ะทุกคน happy
ใช่แล้วโซนตรงนี้ก็คือกลายเป็นว่าสมมติเราก่อนที่เราจะเข้าครัว เราสามารถเห็นว่าบ้านนี้กลายเป็นหนึ่งห้องใหญ่ๆที่เป็นห้องโถงเลย
ใช่
ใช
ถ้าเอาจริงนั่นคือโจทย์ที่ผมให้กับพี่เอเหมือนกันว่าเนี่ย
่
นั่งกันยาวๆเลยปาร์ตี้กันไปทีวงทีวีใช้ของเดิมสามารถเล่นคาราโอเกะอะไรได้ฟังเพลงอะไรได้
อ่า ใช่
อืม
แล้วก็จะมีส่วนครัวที่เป็นจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นครัวเปิด
ตัวเดิมด้วยอ่า
อ่าครัวเดิมประกอบกับมีเติมไอซ์แลนด์อะไรเข้าไปหน่อยนู่นนี่ทำเคาน์เตอร์ให้มันเตี้ยลง
นี่อ่า เล็กลง
อ่า
เพื่อที่เพื่อการถ่ายทำคลิปกันเองให้พวกคุณดูเนี่ยเออเข้าใจ
นี่
อ่า
ยัง มัน
ใช่ไหมลงทุน
ลงทุนหลายล้าน
ลงทุนเนี่ย
มาก
นะ
มันลงทุนเนี่ยคุณเข้าใจป่ะ
<laughs>
เออสามารถทำกับข้าวได้หรือประกอบอาหารที่ไม่ใช่ครัวไทย
อ่า
อ่าถ้าครัวไทยเรามีครัวแยกไว้อยู่แล้ว
อ่าด้านหลังเนาะ
ใช่ใช่ด้านหลัง
อ่าใช่ตรงนี้ก็คือสบายเลยนะครับชั้นสองชั้นสามก็ยังเป็นห้องนอนอยู่มีสามห้องนอนตึกนี้อยู่แล้ว
อ่า ห้องนอนห้องนอนเพื่อนๆ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยแดกก็แดกบ้านกูแหลกก็แหลกบ้านกูนอนบ้านกูด้วย
นี่จองไปแล้วนะ จองไปแล้วนะหนึ่งห้อง
หนึ่งห้องนะ
ใช่พี่เอพาชมครัวหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
อ่ามาข้างในเลยครับ
อ่ามาชมครัวเลย
นี่
อ่า
ภูมิใจเสนอมากนี่เป็นยังไง
นี่เดิมนะอันนี้เราทำให้มันลงไปนะเพื่อ
ใช่ ใช่
ครับ
ง่ายในการ
เพราะตอนแรกสูงมาก
ใช่โอ้โหมาอย่างนี้เลยคือเราก็เอากล้อง
อืม เออ
เออ
มาจากดาวเทียมมาแล้วก็ส่องลงมา
ใช่โอ้นี่ก็เวอร์ไป
มันสูงมาก
ส่งมานอกโลก
นะ อันนี้ก็เวลาเราจะทำเนี่ยเราก็สามารถทำบนนี้ได้เรามีเตรียมไฟให้เรียบร้อยแล้วก็ข้าง
ครับ นี่
ใหม่มาก
ข้างหลังนี่เราเพิ่ม island ลงไป
อ่
ครับ
นะฮะให้มันมีพื้นที่ใช้สอยบนบน
า
top เนี่ยมากขึ้น
ใช่แล้วนี่สามารถเปิดปิดอะไรได้
อืม
ใช้งานได้นะครับ
หมดเลย
เนี่ย functional สุด
มีลิ้นชงลิ้นชัก
ใช่ซึ่งอันนี้พี่เอเป็นคนเลือกมาให้จาก
นี่มีแบบ เอส บี
ๆอ่
อ่า
Furniture นะครับ
ผู้ขนาดนี้ต้องเข้าแล้วนะ
า เออ
ผมยังมีโซนที่ผมจะต้องทำให้ลูกผมและห้องทำงานผมอ่ะแล้วก็มีชั้นสองชั้นสามพูดขนาดนี้เฮ้ยต้องเข้าแล้วเออ
อ่า มาแล้วนะ
ต้องมาแล้วแหละต้อง
ต้องเข้าแล้วไปต่ออ่ะ
ไปต่อ ตรงนี้ก็จะ
อ่ะ
ฮะ
เป็นของ เอส บี นะครับ แล้วก็ฝั่งกันนู้นด้วย
ครับ
ฟังก์ชันเขาเขาครบเลยเนี่ย
functional มาก
มีแบบเป็น partition แบบแบ่ง
ๆใส่จงใส่จานใส่ช้อนส้อม
โน่นนี่นั่นใส่จานใส่ถ้วย นะช้อนส้อมตรงนี้มีเหมือนแบบตะแกรงนะฮะแทนที่เราจะเป็นแบบลิ้น
อ่า
ครับ
ชักไม้ทั่วไป อันเนี้ย
เออ
เราสามารถแบบ
customize ได้เลย
customize ได้ว่าเราอยากได้ใส่อะไรจะเป็นชั้นจะเป็นลิ้นชัก
อ๋อเหรอ
ก็แจ้งเขาได
อยู่ฝั่งไหนได้หมดใช่
้ อ๋อดี
เฮ้ยไม่รู้เลยอ่ะผม
ถ้าเราบอกเขาได้หมดเลย
ตอบโจทย์มากค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็
ชิ
built-in เพิ่มด้วย
อ่าเพิ่มไปนะครับ
ใช่ด้วยมีเป็นประตู
เป็นประตูแล้วก็เป็นตู้
ใช่เราปิดประตูหลังบ้าน นี่
จะได้ไม่มีคนปีนท้ายครัวเราเฮ้ย
อันนี้คือภูมิใจเสนอมาก
เออใส่อาหารแห้งซอสเซิร์ชของสต็อก
แบบแนวตั้งเนาะใช่อยู่ในนี้หมด
นี่คือส่วนครัวทั้งหมด
อ่า ใช
ส่วนครัวครับที่ทำให้แล้วก็เราก็ย้ายตัวฝ้าเนี่ยเสียดายขอ๋ง
่ อ อ
นี่ที่พลอยบอก
เนี่ยเหมือนคลิกจากตึ้งตึ้งมาวางเลยอ่ะตอนแรกคิดว่ามันจะแตกทุกคนสรุปว่าช่างทำได้ไม่แตก
อ่า มันอยู่ตรงนี้เลย ใช่ แล้วก็บอกช่างแล้วแบบเฮ้ยระวังให้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ระมัดระวังสุด
ใช่แล้วเรามีระบบสุริยะจักรวาลอันนี้อันนี้พี่เอเลือก
อ่า
อันนี้สำหรับผมนะสำหรับผมคือพวก detail แบบนี้ผมเลือกเองไม่เป็นพี่เอ
อืมอืม
ถ้าเราไปเลือกแยกผมไม่เลือกอันนี้เพราะผมสำหรับผมนะถ้าดูแยกอะ
อ่า
ๆจะเข้าหรือเปล่าวะ
มัน มันสวยอะไรวะคือมันมันสวยยังไงวะแต่พอมันมารวมอ่ะเออเฮ้ยมันต้องเป็นอันนี้อันนี้เป็นข้อดีของการปรึกษา
อ่า อ่า อ่า
เออ
ซึ่งนอกจากการทำทั้งหมดนี้แล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำระบบไฟใหม่ทั้งหมดด้วย
ใหม่หมดเลย
นะครับก็คือว่าตรงนู้น
อืม
dim ได้ตรงนี้ทำระบบไฟอ่ะอย่างเงี้ยไฟ
อันนี้อ่า แยก circuit กันนะอ่า
สายมาตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือพี่เอสามารถทำได้ครบหมดเลยแปลว่าสมมติติดต่อพี่เอคนเดียวปั๊บจบหมดทุกสิ่ง
ครบหมดพื้นผนังเพดานปลั๊กไฟ ก็ ถือกระเป๋าเข้าอย่างเดียว
all in one
อ่า
นี
จบยันก่ระเป๋าตังค์เลยอ่ะ
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแต่ต้องบอกว่าอันนี้คือความชอบ
ตามมาเจ็ดตามมาเจ็ด
อ่าอ่าใช่
ของแต่ละบุคคลงบประมาณของแต่ละบุคคลซึ่งพี่เอสามารถทำได้แต่ถูกยันแพงพูดตรงๆแล้วขออนุญาตไม่บอกราคาโดยรวมทั้งหมดละกันแต่บอกว่า
ใช่อ่า อ่า
อ่า
อันเนี้ยน้อยกว่าที่คุณคิดถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราคิดว่าเราจะต้องทำเองทั้งหมด
อืม
ผมว่าถ้าผมทำเองทั้งหมดโดยปรึกษาอาจารย์พิน
เทเรส
และอาจารย์กู
เกิล
girl
มันจะแพงกว่านี้เยอะถามผมนะปรึกษาคนที่เชี่ยวชาญดีกว่าและจะดีมากๆถ้าผู้ที่เชี่ยวชาญคนนั้นสามารถประเมินราคาให้คุณได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้น
ใช่ค่ะ ติดต่อพี่เอได
อินสตาแกร้มให้แล้วก็พี่เอมีช่องอยู่แล้วด้วย
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก ใช่ครับชื่อเฮียเอเฮียเอนะครับ
ช่องชื่อว่า จริงๆแล้วพี่เอมีโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับ เอส บี ด้วย
ใช่แล้วเราก็
คือโปรเจกต์นี้เป็นยังไงเล่าคร่าว
ทำให้ค่ะ
จริงๆเราทำ สิบสอง คนนะ สิบสองอี
ๆครับ
พี ทั้ง
อืม
อืม
ปีเลยเดือนละหนึ่งคน
โอ
อ่าก็จะมีเซเลบ้ประจำเดือน
อืม
renovate แล้วก็ไปทำเซอร์ไพรส์ให้กับเขา
โอ้
อันนี้ผมแนะนำว่าควรจะไปดูคือต่อให้คุณไม่ชอบพี่เอซึ่งก็หลายคนไม่ชอบพี่เออยู่แล้ว
ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ชอบดิต้องชอบ
คุณไม่ ชอบชอบแต่ไม่ไป
ชอบ
เออ
ดูเอาไอเดียว่าแบบสมมติเพราะว่ามันจะมีทั้งอย่างเราเป็นบ้านบาง
อ่า
อ่า
บางท่านก็จะเป็นคอนโดเล็กใหญ่แตกต่างกันไป
ใช่ คนละคนละบุคลิกกันเลย
อ่าฮะ
คุณคุณจะได้เห็นว่าแบบคอนเซปต์ต่างๆเฮ้ยอันนี้มันทำแบบนี้ได้นี่หว่าซึ่งก็แล้วแต่อันนี้คุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบแล้วแต่แต่ว่าผมทำให้เมียชอบอันนี้คือผมตอบโจทย์สบายใจ
บ้านแต่ละคน อ่า เออ
โอเค happy
นะโอเค
ภารกิจนั้นสำเร็จแล้วอ่า
สำเร็จแล้วในงบประมาณที่เราสามารถควบคุมได้และเอาจริงนะตั้งแต่ทำบ้านมาปัญหาที่เราเจอบ่อยๆจริงคือช่างแม่งโคตรช้าเลย
เออ ใช่
เออ
ช่าง late เอ้ยทำไมอันนี้ไม่เสร็จสักทีได้แต่ของพี่เอเร็วมากเราใช้เวลากันทั้งหมดโดยประมาณเนี่ยประมาณสามอาทิตย์กว่า
ปวดหัว บานปลาย เออเร็วจริง
อ่าใช่ประมาณ
ๆในการทำข้างล่างทั้งหมด
เออ จริงทุกคนสามอาทิตย์กว่าเร็วม
อันนี้โคตรเร็ว
เออเห
าก
โคตรเร็ว
มือนเนรมิตอะแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปึ๊บคือเราวางแผนไว้อยู่แล้วว่า
ใช่ อืม
จะทำอะไรก่อนเนี่ยอาจจะมีกระตุกกระตักบ้างแต่ว่าเรา
เออ
อืม
ต้องแก้ปัญหา
ใช่อ่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับกันเองครับ
อืม ไปค่ะ
เอด้วยเอเอเองด้วย
และเออเอด้วย
เออ
โอเคจ้ะบ๊ายบายจ้ะ